สวัสดีครับ Nobi นะครับ วันนี้จะพาไปดูวิธีการสแกนเอกสารด้วย iPhone นะครับ โดยใช้การสแกนในแอปโน้ตที่มากับตัวเครื่อง iPhone เลยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราก็กดที่สร้างโน้ตใหม่นะครับ แล้วก็จะมีปุ่มที่เป็นรูปกล้องนะครับ ให้กดเข้าไปปุ๊บจะมีให้เลือกนะครับ แล้วเราก็เลือกคำว่าสแกนเอกสารนะครับ แบบนี้ แล้วทีนี้เราก็ถือให้มันอยู่บนหน้าเอกสารอย่างนี้นะครับ ให้มัน แต่แล้วเราไม่ต้องกดถ่ายนะครับ ถ้าเกิดว่าให้เจ้าตัว iPhone มาสแกนเองมันจะชัดกว่า อืม นี่นะครับ แบบนี้นะครับ มันจะอยู่ในไฟล์เดียวกันนะครับ ก็คือเราต้องถ่ายต่อเลย ถ่ายสแกนไปเรื่อยๆ แล้วเราก็กดเสร็จสิ้นนะครับ แล้วเราก็กดบันทึกตรงนี้ มันจะอยู่ในไฟล์เดียวกันนะ แล้วเราก็สามารถส่ง AirDrop ส่ง ไลน์ ไปได้เลยนะครับ กดปุ่มด้านบนขวานี้นะครับ โอเค โอเคครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย